ครับ
มาที่ความซึ้งของคู่เพื่อนรักนะคะ คุณตุ๊กเดือนเต็มกับคุณลินดาค้าทันเจริญค่ะ คนหนึ่งป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอีกคนหนึ่งไม่เคยห่างหาย แม้กระทั่งวันสำคัญอย่างวันเกิดแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อ่าเป่าเทียนแล้ว
ขอให้เพื่อนมีความสุขนะจ๊ะ Happy birthday to you ใจนะ นะ
ซึ้งสุดๆค่ะกับมิตรภาพระหว่างเพื่อนของนักแสดงรุ่นใหญ่ตุ๊กเดือนเต็มกับอดีตนางแบบลินดาค้าทันเจริญที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์นะคะข้างซ้ายและเป็นมะเร็งโคนลิ้นที่เคยเข้ารับการผ่าตัดไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นมากแล้วโดยวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ห้าสิบเก้า ปีของลินดาเพื่อนซีอย่างตุ๊กเดือนเต็มก็ได้ยกเค้กไปอวยพรวันเกิดให้ถึงโรงพยาบาลจุฬาค่ะพร้อมร้องเพลง Happy Birthday อัดเป็นคลิปวิดีโอลงใน Instagram พร้อมเขียนข้อความว่า ห้า เมษายน ห้าแปด สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณลินดาเพื่อนรัก
นะจ๊ะ Happy birthday to you.
คือพี่ตุ๊กอยู่เคียงข้างคุณลินดาตลอด
ครับ
ป่วยหนักหายดีวันเกิดอยู่ตลอดจริงๆ
ครับ ครับผมแล้วเราก็มักจะเห็นภาพนี้บ่อยมากเลยทีเดียว
เนอะน่ารักมากๆ
นะครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าน้องหญิงมีเรื่องราวของ Inside Asia มาฝากกันครับ